หน่วยปลาสลิด
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยปลาสลิดค่ะ เรื่องประโยชน์ของปลาสลิดกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ปลากับกระทะ เย็นวันหนึ่งณห้องครัวแห่งหนึ่ง แม่ครัวกำลังเตรียมทอดปลา
ลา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  วันนี้มีเมนูปลาเลยจ้า ทอดปลายั่วๆจ้า
เมื่อเขานำปลาใส่กระทะ ที่เต็มไปด้วยน้ำมันที่กำลังร้อน เหล่าปลาต่างก็เริ่มดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมาน โอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวทำไงดี นี่มันน้ำอะไรนี่ทำไมมันร้อนอย่างนี้ร้อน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  ปลาตัวหนึ่งจึงได้ตะโกนขึ้นมาว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกเราต้องรีบหนีไปจากที่นี่แล้วโอ้ยโอ้ยไม่เช่นนั้นเราจะพากันตายอ๋อตายตายหมดแน่แน่แน่นอนไอ้น้ำมันในกระทะนี่มันไม่เย็นขึ้นมาหรอกโอ้ยมีแต่จะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราจะทำยังไงล่ะท่าน พูดนะมันพูดง่ายนะแต่มันทำยากนะ เฮ้ยฉันทำใจละ ก็กระโดดไปพร้อมกันนี่แหละ เราพร้อมใจกระโดดพร้อมกันไป ฉันเอาด้วย งั้นฉันนับนะ นับแล้วนะ เอา หนึ่ง สอง สามเฮ้ย เย้ออกมาเย้ ออกจากกระทะแล้ว ปลาทั้งหมดจึงเริ่มกระโดดออกจากกระทะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าขณะที่พวกมันกำลังหนีออกจากกระทะนั้น พวกมันได้มุ่งหน้าไปสู่ไฟที่ลุกโชนเสียแล้ว โอ้ยร้อนหนักกว่าเดิมอีกโอ้โห หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมอีก ตายดีกว่า
วันนี้อยู่ดีๆก็ได้เมนูปลาย่างเพิ่ม มีทั้งทอดทั้งย่างเลยจ้าวันนี้อร่อยอร่อย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อาจทำให้ปัญหานั้นเลวร้ายยิ่งขึ้น
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ ค่ะต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของปลาสลิดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของปลาสลิด 1. เป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่าย 2. เป็นแหล่งแคลเซียม ฟอสฟอรัส แร่ธาตุ และวิตามินจากธรรมชาติ ที่ให้ดูดซึมได้ดีค่ะ 3. ลดการจับตัวของเกล็ดเลือด จึงช่วยลดโอกาสการเกิดโรคอันตรายต่างๆค่ะ 4. เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ให้โปรตีนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ 5. มีน้ำมันปลาตามธรรมชาติ ไม่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย เสริมสร้างความจำ ลดโอกาสการเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ทราบถึงประโยชน์ของปลาสลิดกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทานปลากันด้วยนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็ยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปลุยได้เลยครับ ข้อที่1นะครับผมนี่คือสัตว์ทะเลที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับคำตอบก็คือปลาผีเสื้อ ข้อที่2คำตอบก็คือปลาอมไข่ ข้อที่3คำตอบข้อที่3คือปูเสฉวน ข้อที่4เฉลยข้อที่4ก็คือกุ้งก้ามกราม ข้อที่5 คำตอบก็คือปลาหมึกยักษ์ ข้อที่ 6 คำตอบข้อที่ 6 ก็คือ หอยนางรม ข้อที่ 7 หมดเวลานะครับเฉลยคือเม่นทะเล ข้อที่ 8 เฉลยข้อที่ 8 ก็คือ หอยแมลงภู่ ข้อที่ 9 คำตอบก็คือ สิงโตทะเล ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 10 เฉลยข้อที่ 10 ก็คือปลาการ์ตูน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ ค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับประโยชน์ของปลาสลิดกันนะคะ ประโยชน์ของปลาสลิดก็คือ 1. เป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่าย 2. เป็นแหล่งแคลเซียม ฟอสฟอรัส แร่ธาตุ วิตามิน จากธรรมชาติ ทำให้ดูดซึมได้ดี 3. ลดการจับตัวของเกล็ดเลือด จึงช่วยให้ลดโอกาสการเกิดโรคอันตรายต่างๆ ค่ะ 4. เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ให้โปรตีนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย 5. มีน้ำมันปลาจากธรรมชาติ ไม่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกาย เสริมสร้างความจำ ลดโอกาสการเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้ทราบถึงประโยชน์ของปลาสลิดกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมต้องทานปลากันด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เท่าที่เราจะช่วยได้นะคะ และอย่าลืมก่อนออกจากบ้านทุกครั้งจะต้องสวมแมสเว้นระยะห่าง และล้างมือให้บ่อยๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ